สวัสดีครับวันนี้ จะพาทุกท่าน มา ชมการถอนถั่วดินนะครับถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงแต่มันจะมีอยู่2พันธุ์นะครับอันนี้พันธุ์สำหรับต้มกินคือพันธุ์ ราชินีเม็ดใหญ่นะครับที่เราต้มกินที่เราซื้อกินนะครับแต่อันนี้จะเป็นถั่วสำหรับ ทำอาหารนะครับหรือว่าถั่วแดงนะครับอันนี้มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งถั่วแดงเม็ดจะเล็กกว่าถั่วราชินีที่เราต้มกินถั่วแดง วันนี้จะพามาชมการวิธีการถอนถั่วนะครับ วิธีการถอนถั่วเดี๋ยว ก่อนชมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ตอง8ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมมาชมวิธีทำการเกษตรหลายๆรูปแบบนะครับเนี่ยวันนี้คนงานทั้งหมด นะครับที่เห็นนะครับ วิธีการถอนถั่ววันนี้9ไร่นะครับก็ถอนไปแล้วนะครับถอนไปแล้วก็มีแต่พอดีฝนตกก็เลยหยุดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูยังไม่ถอนอีก2ซีกนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูวิธีการ ถอนเลยนะครับ นี่ครับนี่ถั่วดินมา
อะไร
เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้เขาเรียกถั่วแดงนะครับ
จ้า
เนี่ยถั่วแดงดูกันนี่ถั่วแดง นี่ก็ให้โลละถั่วแดงมันจะไม่เหมือนถั่วราชินีนะถั่วแดงมันจะเป็นถั่วโบราณ เอาไว้สำหรับบดทำอาหารอะไรพวกนี้ อันนี้เขาให้กี่โลละเท่าไหร่ครับยาย
โลละ6 บาทใช่ไหม
โลละน่าจะใช่โลละ6 บาทนี่ยายวันหนึ่งแกก็ได้500 600นะครับนี่ยังเก่งเลยนี่ครับเดี๋ยวเรา เนี่ยครับจะมีคนถอนจะยายก็จะถอนแกมาคนเดียวแกถอนทิ้งไว้นี่จะเป็นลักษณะนี้นะ ต้นของมันจะเป็น ใครเคยเห็นไหมบางคนก็ยังไม่เคยเห็น นะครับถั่วแดงนะครับถั่วแดงไม่ใช่ถั่วราชินีถ้าถั่วราชินีจะใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่ถั่วราชินีมันเป็นถั่วแดง
อันนี้วิธีนั่งถอนเขา วันนี้ ทั้งหมดทำทั้งหมด9ไร่นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูคนต่อไป นี่โอ้นี่ อันนี้เสบียงครับเสบียง เดี๋ยวเรามาดูวิธีถอน นี่นะครับ ถอนไว้ถอนก่อนถอนด้วยเด็ดด้วยนะครับนี่เนาะ
ถอนด้วยเด็ดด้วย
ไม่ต้องเสียเวลาเลย
ครับ
<laughs>
เก็บเป็นตัวไปเลย
ครับ โอ้ไวยังไวเลยครับอันนี้นี่ จะเป็นถั่วแดงพอถอนเสร็จเราก็จะโยนทิ้งไว้ครับในไร่ ใส่แบบนี้ นั่งก็ได้นะครับนั่งเด็ดก็ได้เนาะไม่ว่ากันแต่แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับเนาะ
จ้า
แล้วแต่ใครจะถนัดเพราะว่าช่วงนี้มันช่วง น้ำค้างลงแฉะ <laughs> โอ้นี่ยังไวเลยครับ อันนี้
ยังไง
ยังไวเลยถั่วแดงอันนี้ถั่วแดงนะครับถั่วแดงจะให้โลละ6 บาทใช่ไหมครับ
6 บาทครับ
6 บาทถ้าแก่ก็จ้าง6 บาท ถ้าเป็นถั่ว อีกชนิดนึงก็จะเป็นฝักใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ
ใหญ่กว่านี้ครับ
จะเป็นถั่วอะไรนะถั่วราชินีใช่ไหมครับ
ราชินี
ถั่วราชินี
วูบก็หลายเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าเด็ดกินนะ
นี่ครับยืนเด็ดกันนะนั่งไม่ได้มันแฉะ <laughs> มันดูอากาศไม่เปิดเลยวันนี้ นะครับ บางคนยังไม่เคยเห็นนะต้นถั่วลิสงเป็นไงถั่วดินเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้หยิบให้ดูเนี่ย มันจะเป็น แบบเนี้ยเครือๆยาวๆแล้วก็มีขนหน่อยๆนะมีดอกจะดอกเป็นสีเหลือง
มีแต่เคยกินเนาะ
ครับส่วนมากจะมีแต่คนเคยกินนะ
เคยกินบ่เคยเห็น
กินนะกินง่ายครับดูมาดูวิธีการทำก่อนแล้วคุณจะรู้เลยว่ามัน
ก่อนจะได้กินบ่
ยากใช่กว่าจะได้กินครับ
ก่อนจะได้กินต้องปลูกต้องเด็ด
<laughs> ใช่ครับใช่
ต้องอบต้องขัว
<laughs> จริงครับจริง เนี่ย นี่แหละครับอยู่กับดินกินกับทรายนี่เห็นไหมเนี่ย ดูถอนอึ๊บเนี่ยสลัดสลัด นี่ครับ คนไวก็ คนชำนาญแล้วจะ เด็ดเอาเด็ดเอาเลย ถั่วแดง
ถั่วมันรีบเยอะ
แปลงนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแปลงนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่า มันจะออกลีบด้วยเนี่ยนะผมดูเม็ดลีบ เดี๋ยวจะดูเม็ดลีบ เป็นลีบ
ลุกเลย
ดูวิธีการเด็ด จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้แล้วแต่นะครับจะนอนก็ได้แต่นอนไม่นอน นอนนี่มันสบายเกินเนาะ
นอนดูนะคือ
<laughs> นอนดูนะคืออยู่กับ นี่ดูยังไวเลย ถ้าถั่วสมบูรณ์ก็จะแบบ รวบเอาทีเดียวเลยนะครับเนาะ
จ้ารวบทีเดียวเลย
รวบทีเดียวได้เลย
ถ้าถั่วสมบูรณ์ก็ จะเร็วกว่านี้เอาก็สาธิตอยู่นี่เด้ รวบบ่ได้รวบบ่ได้
<laughs> นี่ครับ
ค่ะมันน่าก็รวบได้นะ
ใช่ครับ
มันเน่า แต่คือว่ามึงก็ดึงแล้ว
มันจะมีแบบ ถั่วลีบเนาะถ้าคนภาคกลางจะก็ถั่วลีบเนาะ
จ้า เอ้ย
ถั่วลีบครับก็ถั่วลีบที่นี่เขาเรียกโบ๊ะนะหมายถึงว่ามันไม่เต็ม
เอาคันมันดีเขายังสิได้ 400 ละมื้อนี้
กับ ถ้าเน่าก็คือ มันจะขวนมันจะหลุดนี่แบบนี้เขาเรียกถั่วลีบไหม
ว้าย เถียงกูติล่ะ
โบ๊ะเลยครับ โบ๊ะหรือลีบนี่แหละครับ
หมวดบ่ศึกษาอีหยัง
ราคามันจะขึ้นลงนะครับขึ้นลงทุกวันทุกวันนะครับแล้วแต่แผงเขานะเป็นเรานี่เราไปส่งแผงนะไปส่งที่ดอนแขวน นะครับ ส่งที่ดอนแขวน <laughs> ช่อง 7 <laughs> <laughs>
ใส่มาก
นี่ครับ
8
นี่ครับ วันนี้ทั้งหมด29คนนะครับ29คน ส่วนมากจะยืนเด็ดกันนะ
ยืนเด็ด
ครับ อากาศมันไม่ได้นะครับเนาะมันแฉะ มันเปียก
มันบ่ถนัด
มันไม่ถนัดนะครับ แล้วแต่
มันอาจจะยืนตอนบ่ายๆมาอาจจะนั่ง
<laughs>
เครื่องยางหัวเปื้อนแน่แม่นบ่
เด็ดได้ทีละหน่อย
ครับ
ไม่เก๋เสมอกัน
ทั่วแบบนี้รวบบ่ได้ดอก
รวบไม่ได้ดอก
ทั่วบ่เสมอ
นี่ อันนี้ใส่ตะกร้านะครับเนาะ
จ้า
ใส่ตะกร้ากันให้ดินมันร่วงไม่ต้องไปร่อนยาก
ใช่ บ่มีดินดอกนาเอ้ย
อ๋อครับ
เพราะว่ามันบ่ได้ติดอันนี้แล้ว
ครับ ใช่ เพราะมันเป็นดินทรายนะครับเนาะ
ดินทรายอยู่แล้ว คือปลูกถั่วพันธุ์นี่
ใช่ครับ
คือพอปลูกพันธุ์ใหญ่มันราคาดีกว่ากันบ่
ก็ อันนี้มันถั่วดินใช่ไหมถั่วแดงเนาะ
จ้าถั่วแดง
อันนั้นถั่ว ไออันนั้นถั่วไอถั่วราชินี
อันนี้ถั่วเขาขวน ถั่วโอบขายตัวนั้นที่เขาปลูกเป็นใหญ่ถั่วต้ม
อืม
ต้มขาย
ใช่ใช่ใช่ ราคามันก็จะต่างกันเนาะครับเนาะ
ราคาต่างกันนะ
โอ้ยพอเลยต้องยับแล้วขี้ข้านยับแล้ว ถ้ายับบ่อยหลายเหนื่อยแล้วพออยู่แค่นั้นแหละ ต้องยับมาเด้อพอแล้ว ไม่ยับเลยเกลียดยับเหนื่อย
ครับวันนี้จะพาเนี่ยครับวันนี้พามาดูการถอนถั่ว แต่เป็นถั่วแดงนะครับถั่วแดงไม่ใช่ถั่วราชินีไม่ใช่ถั่วสำหรับต้มกินครับอันนี้ก็ต้มกินได้แต่ส่วนมากจะส่งโรงงานแล้วจะเอาไปบดทำอาหารนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแรกของช่องตอง8นะครับ888ก็อยากฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครั้งแรกอาจจะ มีสะดุดมั่งนะ แต่เดี๋ยวรับรองคลิปนี้ มันทั้งคลิปครับ เพราะว่ามีแต่ถั่ว <laughs> เอาฮัลโหลอันนี้เป็นไงตั้งใจหน้าดูเลย <laughs> อันนี้ตั้งใจหน้าดูเลย <laughs> นะครับโอ้เนี่ย
เม็ดใหญ่แล้วมาเฮ็ดเม็ดหน่อยมันเลย
อืมใช่ใช่ถ้าถั่วแดงมันจะเม็ดน้อยเนาะ
จ้ะ
ถ้าถั่วราชินีสำหรับต้มกินโอ้โหอย่างเยอะอย่างใหญ่เลย
มันบ่เต็มนะมันเป็นเปล่า
อันนี้ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะโบ๊ะ
มันบีบแล้วมันบ่เต็ม
ใช่โบ๊ะหรือว่าที่บ้านเราเขาเรียกว่า คนภาคกลางเรียกว่า รีบเลยนะถั่วรีบมันจะเวลาบีบมันจะ
มันดกโพด
เวลา
มันแย่งอาหารกัน
ใช่ นี่แบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้เขาเรียกว่าถั่วรีบเนาะก็เราก็จะไม่เอา
น้ำหนักก็บ่ได้นะ
นี่ถั่วรีบ แต่ถ้าบีบไม่บีบเต็มๆนี่คือวิธีการเก็บก็คือบีบ ถ้ามันแข็งบีบไม่ลงก็คือเม็ดเต็มนะครับ เราก็จะดูไปแบบนี้นะ
มันไม่ได้หมดทุกเม็ด
ใช่แต่นี่ รับรองเลยนะครับว่า ทีมงาน ที่มาเก็บนี่คือเขาจะคัดเป็นพิเศษนะครับเนาะ
ค่ะ
คัดถั่วลีบถั่วโบ๊ะถั่วเน่านี่จะไม่เอาไปให้ เจ้าของไร่เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเสีย เจ้าของไร่ วิธีการถอนดูสลัด
นะดกว่าใหญ่สินี่ก็พ่อคืออยู่เนาะใหญ่หน่อยนี่
รวบเอาเลยถ้ามันสมบูรณ์เราจะรวบได้เลยเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันโบ๊ะหรือว่ามัน รีบ
จะได้เลือก
เราจะต้องเลือก
แต่เงานี่มันหน่วยใหญ่มันโล
นี่ครับ
เด็ดไว้ได้ไว้นะคะ
นะ อันนี้ก็เหมาครับเหมาต่อคนใครไวใครได้นะครับเนาะ นั่งก็ได้ ยืนก็ได้นอนก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ถนัด ทำไปเรื่อยๆเด้ออย่าขยืกเดี๋ยวมันจะหมดแรงก่อน
ไม่เหนื่อยดอกวันนี้ถอนมันถอนง่ายมันไม่เหนื่อยดอกไม่ปวดขาดอกวันนี้
นี่ครับ
ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่ง
หวานถั่วมัน
นี่ครับยังอีกเยอะนะครับนี่ทำ9ไร่ตก10ไร่ปกติถ้าราคาดีจะ
ตอนนี้ทั่วนี่เขาให้ราคาจักบาท
ตอนนี้ก็น่าจะ เห็นว่าเฒ่าแก่เขาบอกว่า17วันนี้ว่าจะให้21นะครับ
เอา
มันก็
ราคาบ่โททั่วนั่นเลย
ขึ้น มัน
ทั่วนั้น22
ราชินีใช่ไหม
ถั่วพระราชินี
ใช่
เอาครับหลังจากที่เก็บมาแล้วก็คราวนี้ก็ถึงเวลาชั่งนะครับ วันนี้จะต้องทำให้ได้ยอดครับ2 ตัน นี่อันนี้เท่าแก่นะเท่าแก่เจอันนู้นป๊อปออยเจเดี๋ยวเราอันนี้ถึงเวลาชั่งนะ เราจะมาดูชั่งกันในไร่ตรงๆเลยนี่แหละ นี่เห็นไหมกระสอบหนึ่งก็จะตก
20
20 โลครับก็ แล้วแต่ว่าจะหักดินหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของเท่าแก่
ป่าเพชรป่าเพชรใช่ไหม ป่าด้วยลุง
นี่ครับ
ลุงแหก
เท่าแก่เราวันนี้จะเอาให้ได้21
ครับผม
บาทนะ เท่าแก่บอก
ใช่แล้ว
มีการบอกเจ๊บอกใช่แล้วถามเท่าแก่เจ๊บอกใช่นะเจ๊ กล้องรู้สึกว่าจะไม่พอเราต้องไปขยายงานกล้อง
เมื่อกี้จักโลนะ
21 20
ได้ลงเลยเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ต้องได้21 บาท
ใช่วันนี้จะทำเวลากับเดี๋ยว5 โมงก็จะมารับทัวร์แล้ว เดี๋ยวเราชั่งต่อ
อันนี้ช่างยัง
อันนี้ช่างยัง
ยัง
ของใคร อันนี้ของใคร
นะ อันนี้ขอด้วยก่อน
เดี๋ยว
แม่ละวะเขียน
ป้าแบกไปยัง ฮะ
เดี๋ยวล้อเขียนช่าง
เขียนยัง
บ้าเนี่ยของฉันได้15
อันนี้
อันนี้ของใครวะ13 12
เกลองดูในนู่นของใคร
ต้องเอา
ของใครตรงก็12อันเก่าน่ะ
เออ ใช่นี่สองคนอะไรทำไมได้น้อยแท้
เฮ้ยพี่ไม่ใช่เซียนอะเซียน <laughs> พี่มันไม่ใช่เซียนตำมือ
ยังไม่ได้ทอยออกเนี่ย
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า กระสอบนึงตกเท่าไหร่เจ๊ ตกประมาณกี่โล
กระสอบไหนกระสอบนี่นะ
กระสอบเต็มๆอ่ะถุงปุ๋ยนึงอ่ะ
ประมาณ20
20 กว่าโลนะ
แต่ 25ไม่ได้20
สอบเล็ก
มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่กระสอบ
กระสอบเล็กประมาณ 20
อ่ะใช่
จะไปเปลี่ยนใส่กระสอบใหญ่อีก50โล
ดูนะครับกระสอบหนึ่งอันนี้ไม่เต็มนะจะได้เราประมาณ15 โล ประมาณนั้น
14
15เหลือ14
ต้องใส่ให้มัน เพิ่มเป็น2 ขีดน่ะเลยมา2 ขีด3 ขีดพอ
อันนี้การชั่งครับเดี๋ยวจ่ายเงินเราค่อยดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้
ป้าชื่ออะไร รัด รัดลุงรัด
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปต่อไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ